ไม่เสียใจเกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีกแปดเดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ เลือดสุพรรณพันพันพัน
เกิดเป็นไทย ใครก็รู้ จะยอมอยู่เพื่อแผ่นดิน ไม่หนีหาย ใครมาแย่งแผ่นดินของเราไป จะยอมตายเพื่อแผ่นดินให้โลกลือ เฮ้ย ไม่ต่อมั้งอะกรอนเนี่ย
ไม่อยากไปเลยอ่ะชวนกันไปตายแท้ๆเลย แล้วเพิ่งแต่งงานด้วยโอ้ยเข้าใหม่ปามัน
ถึงแม้เมียจะท้องเมียจะไส้ก็ช่างเถอะแผ่นดินของเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
แต่ข้าไม่พร้อมรบอ่ะ
ไม่พร้อมได้ยังไงอ่ะรูปร่างเองก็พร้อมอยู่แล้วที่เป็นทหารเป็นรั้วของชาติปกป้องแผ่นดิน
ในเมื่อท่านพูดอย่างนี้แล้วล่ะก็ หัวใจของข้ามันเรียกร้องเหลือเกินอยากจะเห็นเลือดพวกศัตรู
วันนี้ได้เวลาที่เราฝึกซ้อมเพลงดาบเพื่อเราจะวิชานี้ไปปกป้องแผ่นดินของเราแล้วชาวบ้านที่เราไปเกณฑ์มาทั้งหมดเพื่อจะไปรบครั้งนี้ ได้มากี่คนหรือพระหมู่ห้อย
ได้มาจำนวนไม่น้อย
เรียกตัวออกมาเพื่อฝึกเร็ว
ทหาร
คุณผู้ชมครับน้องๆกลุ่มนี้เป็นนักเรียนที่เข้าชมรายการและให้เกียรติร่วมแสดงละครกับเราคืนนี้แม่ออกมาถึงเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากเพื่อนๆสนั่นหวั่นไหว
ถอดหน้ากากออกดิ
โดยเฉพาะคนนี้ครับ โอ้โหถูกจับเขียนหน้าเขียนตาจนเกือบจำไม่ได้
โอ้ ถูกจับ
อ๋อ
ธรรมดาไม่แต่งกูว่ากูกลัวนะเนี่ย หมูห้อย
มาติดตามชมกันครับว่า
ครับ
ฝึกทหารสิ
แต่ละคน จะมีทีเด็ดขนาดไหน
หน้ากระดานเรียงหนึ่งนับ เอาให้มันเข้มแข็งกว่านี้หน่อยหนึ่งสองสาม
ดังๆเข้มแข็งดังๆลองดูเลย
ทหาร หน้ากระดานเรียงหนึ่งหัวแถว นับ เอาแบบนี้เลย
หนึ่ง เก้า เรียบร้อยแล้วทุกคนเข้าประจำตำแหน่งเตรียมตัวออกรบ เลิกแถวไป ไปไป อ๋อ อีกไม่กี่เพลาแล้ว ที่หน่วยสืบราชการลับที่ไปสืบ ข้าศึกหัวคูประตูรบหัวหมู่เมืองไปสืบ ที่ข้าศึก
นี่ไปหลายเพลาแล้วทำไมยังไม่ยักกะกลับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหัวหมู่เมืองคนนี้ มีวิชาอาคม อยู่ยงคงกระพันนามสกุลสรพงษ์ด้วย คงกระพันชาตรี
โอ้แต่นี่มันนานแล้วทำไมถึงไม่กลับมา
สักครู่เขาคงกลับมา
เฮ้ย ข้าศึก
อ้าวเฮ้ย มันมาจากตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย หัวหมู่เมือง
พี่ ผมเป็นอะไรผมเป็นอะไรมากป่ะ
อ้าว
พวกมันมากันเยอะเลยลูกพี่แต่พวกเรามีเท่านี้ เขาว่าจะสู้มันไม่ได้นะสิ
เฮ้ย แล้วนี่ม้า
เพราะมันมากันเป็นพัน
นี่ยังอุตส่าห์พาม้ากลับอีกเหรอเนี่ย
ไอ้ม้าใจสอก แค่โดนเข็มแทงคอตายซะละ ผมเป็นอะไรมากไหมพี่
รู้สึกอะไรไหมล่ะมีความรู้สึกอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยพี่
ประสาทประสาทประสาทเบลอยังรับไม่ได้ยังชาอยู่ไง
อย่างนี้เราต้องช่วยชีวิตเขาไว้
เฮ้ย
พี่ผมไปด้วยนะพี่เพราะว่ามันจะมาทำสุพรรณของเราไม่ได้พี่
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ
ผมถึงตายป่ะพี่
เฮ้ยสุพรรณเหรอ เมื่อกี้คุณยุทธยา
อะไรนะ
ยุทธยา
ไปอยุธยาก็ได้พี่
นี่ใจง่าย
แล้วแต่พี่
หน่วยแพทย์
อะไรท่านแม่ทัพ
เอาเครื่องอะไรมาช่วยเขาดิ
ผมจะเป็นบาดทะยักป่ะพี่ มันเหมือนโถส้วมเลยพี่
อันนี้คือเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มหัวใจให้แกได้หายใจสุขสบายไง
ครับพี่
อ่ะเอ็งบีบ
อ่ะเป็นไงพี่
เฮ้ยใครชั่ว
เอาละเราไปกันแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เราต้องช่วยเขา
เอางี้นี่เอ็งไม่รู้สึกเลยเหรอ
พาเขาไปนั่งก่อน
มันชาหมดเลยพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำบาดแผลทำแผลให้ นี่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพี่
อะไรอะ อะไร
อะไรอยู่ด้านหลังพี่อะไร
เฮ้ยเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยน
เสียแล้วพี่
เออ
ออกด้วย
เอา
ไม่น่าพามันไปนั่งเลย ทีแรกมันก็จะรอดอยู่แล้ว โถพอคุณมาตายเพราะเสี้ยน ถ้าขืนปล่อยไว้ให้ใครมาเห็นก็ จะเป็นภาพอุจจาตาทำให้เสียขวัญเก็บศพ
ในเมื่อเราเก็บศพมันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อยุธยาน่ะจะเป็นเมืองขึ้นใครไม่ได้ เตรียมไพร่พลของเรา ให้พร้อม
พูดมากเลยจับดาบ
สู้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงตายแล้ว
เอาออกมาป้าเหรอ
นี่เราได้เสียฝีมือทหารเอกคนหนึ่งคนหนึ่งแล้ว ถ้าเราไปรบครั้งนี้เราจะเสียเปรียบแน่ๆเลย
ทหารเรามันไม่พร้อมดิ เหลือกันแค่สองคนแค่นี้จะทำไงอ่ะ
อย่างนั้นไปหาอาจารย์ดีคนนี้เลยเอาวิชาแก
ได้
และไปปราบศัตรูไปบ้านอาจารย์กว้างกันเฮ้ย
บ้านใครเนี่ย โอ้โหหน้ากับเพลงไม่เข้ากันเลยนะ อาจารย์
ปลุกอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์นอนขี้เซาเลย
อาจารย์ อาจารย์
มีอะไรลูก
ก็อยากจะมาพึ่งบุญบารมีอาจารย์นี่นะครับช่วยฝึกปรือวิชา
เออพวกเองก็มาถูกมาที่และถูกที่และพวกเองนี่ต้องรักกันเอาไว้นะ
เราตายอมตายเพื่อแผ่นดินเราจะไม่ทิ้งกันครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องถูกต้องงั้นก็ต้องสาบานว่าอยุธยาจะไม่ให้เป็นของใครเอามีดเอาเอาแขนมาลูกเอาแขนมานี่
ทำไมอ่ะ
เอา สีเลือดแค่นี้เพื่อความมั่นใจของชาวบ้าน
ได้เลย
อาจารย์
อืม เอาละลูกอ่ะทายาซะ
เอา แล้วเฉือนทำไมเราเนี่ย
อยากให้ทายา
เอาของดีที่มันว่าดีเลย
หลับตาซะหลับตายื่นมือมาสองคนเลยลูกสองคนเลยเอ็งจะได้ประสานใจกันเออนี่แหละหลับตาซะลูก เออ
หัวหมูห้อย
อะไร
สงสัยข้าศึกมาแล้วล่ะ
ข้าศึกยังไม่มา
เฮ้ย
อาจารย์ลงของ
อันเล็กไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยหยิบหยิบที่แรกมึงก็น่าจะรู้
เอาละเอาละเอาละ
เออแล้วท่านท่านอาจารย์ ไม่ฉันอะไรเหรอขอรับเพราะนี่มันจะจะเที่ยงแล้วนะครับ
ฉันมือเดียวฉันมือเดียว
โอ้ท่านนี่เคร่งจริงๆเลยนะ
ไม่ได้เคร่งหรอก
ทำไมอ่ะ
มันมีแค่มือเดียว มันเอามาให้มือเดียว
เอ็มทิพย์เหรอ
ออกให้
เอา เอาไม่รู้อะไรเลย
เออเจริญเจริญเจริญปะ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 เข้าไปหลังอาสมก่อน
นี่นี่นี่
ทำไมทำงั้นน่ะ
เพิ่งมาเพิ่งมา
รู้แล้วมานี่เลย ปะโท มานี่
ทำไมทำงั้นน่ะ
ไม่รู้อะไรหรือไงเหรอฮะ
รู้อะไรคะ
เอาท่านอาจารย์เขาเนี่ยฉันมื้อเดียวฉันมื้อเช้า ท่านอิ่มทิพย์ท่านเคร่งรู้เปล่าเอากลับซะนะ
ค่ะ
ชั่วพริบตาหนวดยาวขนาดนี้
ถวายไม่ได้จะได้เอากลับค่ะได้ถวายอย่างอื่น
เอากลับ เออเอากลับเอากลับเอากลับ
อ๋อก็ไม่รู้
เออ
เอออันนี้มันเล็กไปค่ะอาจารย์หนูเอาเครื่องใหม่มาให้ค่ะ
โอ้โหไปกันใหญ่เลย
ไปอันไหนแล้วพี่
มันจะไม่ดี
ก็ให้หนูเอากลับหนูก็กลับแล้วไง
ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำทำให้ท่านต้องศีลทงศีลขาด
อืม
เอาวิยุงวิยุอะไรเทพไปถวายทำไมล่ะท่านไม่ฟังท่านต้องฟังเสียงธรรมะต้องการความสงบ
กัน กันเหงาหนูก็กันเขาเหงาก็คนจะทำบุญแล้วยังไม่ได้บุญนะเนี่ยมาห้ามกันน่ะ
ไม่ได้ จะบ้าหรือไงเราเอานี่เขาถือทรงถือศีล แล้วเอากลับมาเลยรู้เปล่า
ใจอ่ะ
คนจะ
เออหยอกเองเล่นไปอย่างนั้นแหละไอ้พิษไอ้เพิ่มเอาอย่างนี้ พวกเองมีไพร่พลเท่าไหร่วะ
มีพ่อครัว
เฮ้ยพ่อครัว
มันเป็นพ่อครัวมันไม่รู้จักการใช้ดงใช้ดาบใช้อาวุธอาจารย์ฝึกสักนิดได้ไหม
เอามันมาฝึกสิเรียกมันมา
เฮ้ยจันกับเอมาเอามานี่ดิ มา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 
เอ็งสองคนมานี่ดิ
ไปเลยเลย
เฮ้ย
เออจะสู้เขาได้มันไม่เป็นอะไรเลยมันทำกับข้าวเก่งเดียว
ไปหยิบดาบมาเดี๋ยวข้าจะฝึกให้พวกเอ็งดู ดูแล้วก็จำกันไว้ ไอ้เพิ่ม
ครับ
มาทำให้มันดูสิ ไอ้บ้า
เขาไม่ผิดเขาไม่ผิด
จะไหว้ครู
นึกว่าประหารชีวิต
นี่ประหารใครอ่ะ ว่าจารย์ ดูแล้วจำมาไป ดู เอาละ กินเองเนี่ยเห็นท่าทางที่ก็สอนไหม เห็นแล้วปฏิบัติหนึ่งสองสาม ไป ไอ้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 โอ้ยเฮ้ย มึงบ้ากันหรือไงวะ ไม่ดูสอนเมื่อกี้ สอนเมื่อกี้ไม่ดู
จานจานเมื่อกี้ถีบไปอาจารย์ลืมตัวใช่ไหม จาน มันมีมีดแล้วจาน
เมื่อกี้ทำให้ดูดูเปล่าวะ มึงทำอย่างนี้ข้าสิก็ฆ่าตายหมดเลยนี่นี่มึงไม่ได้เรื่องเข้าไป
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าทั้งสองคนละกะข้ามีเสื้อเกราะปลุกเสก ให้เจ้าใส่เพื่อป้องกันตัว เอาเสื้อเกราะมาใส่ มันต้องตายด้วยน้ำมือของคนอยุธยาอย่างพวกเรา <laughs> ใส่ให้เรียบร้อย
แค่นี้เราจะชนะได้ไงอาจารย์
ข้าจะเอากุมารทองติดตัวเจ้าไปด้วย
มันเหมือนจะไปว่ายน้ำยังไงครับ
แล้วกุมารทองจะไปเอาที่ไหนได้อาจารย์เออ
มันต้องไปหาคนท้อง
อ้าว
จะได้ทำสดๆเลย
แล้วเราจะไปหาคนท้องได้ที่ไหน
ที่นี่ไงจ๊ะพี่
คุณผู้ชมครับจับตาดูกุมารทองของคุณหม่ำให้ดีครับว่าคืนนี้จะพิเศษแค่ไหน
จะพาท้องเอากุมารทองมาให้เจ้า
แต่เขาไม่ตายแน่นะ
ไม่ตาย
แสดงว่าอาจารย์มีของ
อ้าว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรอ่ะ
กุมารทองหายไปครับ
ทำไมไม่มีวะ
เอา
อ้าว
ก็จะบ้าเอ้ย
ก็หนูอยากช่วยอ่ะ
เอาฝาชีไปครอบครองทำไม
ทำไมจะครอบไม่ได้ล่ะกับข้าวยังครอบได้เลยแค่ครอบท้องเนี่ย
แม่ คุณส้มอุตส่าห์ช่วยครับแต่ไม่สำเร็จคุณหม่ำก็เลยเปลี่ยนแผนครับ
เราต้องเสกให้กุมารทองมาข้าจะไปยืมจากอาจารย์คง
โอ้โหคราวนี้ต้องใช้คาถาเรียกกุมารทองออกมาครับ
กุมารทองมาแล้ว
ไหนอะ
ตอนนี้อยู่กับเองเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้โหกุมารทองไม่อยู่กับคุณส้มครับกลับมาอยู่กับคุณโหน่ง
นึกแล้ว
แม่คุณโหน่งเริ่มระแวงทันทีครับมาทางนี้แล้วก็โดนแน่
เลย อาจารย์
จะได้ปกปักรักษาเจ้า
ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้า
แต่ยังไม่ทันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ระแวงไปแล้วดูคุณเท่งครับถอดเสื้อตัวเองไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
กุมารทอง
และคุณโหน่งนั้นเป็นมนุษย์จินตนาการครับพอเปิดมาก็ร้องจากไม่ทันเห็นก็กลัวไปถึงไหนตอนไหน แม่ว่าแล้วฉีกเสื้อกันชายครับงานนี้ โอ้โหที่แท้ไม่มีอะไรครับเป็นแค่แมลงปลอมครับแต่คุณโหน่งน่ะแกกลัวล่วงหน้าไปแล้ว
ปรบมือให้ด้วยครับ